วิถีกะเทยแก่ Bucket จ้าเห็นไปแล้วนะคะ วันนี้มากับชุด Minecraft นะคะ มันน่ารักดีอ่ะเธอมันเป็นกล่องๆแล้วกำลังคิดว่าจะเอาไปใส่ของอยู่ นะคะ หนึ่งชุดนะคะ420 บาทนะคะ ประกอบด้วย น้ำซึ่งได้2แก้ว ดิฉันงงตัวเองมาก น้ำได้2แก้วนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งนะคะมากับ Bucket นะคะ จาก Minecraft นะคะนี่ Minecraft The Movie นะคะ ทุกอย่างก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเพราะว่าใน Minecraft มันเป็นสี่เหลี่ยม ฝาเปิดได้แบบนี้นะคะและแน่นอนดิฉันก็ต้องมากับ ป๊อปคอร์นรสทรัฟเฟิลกลิ่นหอมจังเลยอ่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ชอบมากมันอุ่นๆ ซึ่งดิฉันก็คงเอาไปทำเป็น ที่ใส่ของเช่นเดิมนะครับ น่ารักมาก ย้ำอีกรอบนะคะกับ Minecraft The Movie นะคะ Bucket Set นะคะ เดี๋ยวมันจะมีอีกเซตหนึ่งนะเดี๋ยวจะเย็นๆอันนี้ bucket ก่อนนะคะตัวนี้420 บาทนะคะได้น้ำ2แก้วนะคะป๊อปคอร์นพร้อม bucket แบบนี้นะคะ จ้ะเดี๋ยวรออีกเซตหนึ่งนะจ๊ะ เซตที่2จ้ะเธอ นะคะเมื่อกี้เป็น bucket อันนี้มาเป็นแก้วนะคะ เลิศมากอันนี้เซตนี้390 บาทนะคะ1เซตนะคะจะได้ป๊อปคอร์น1แปลเป็นถุงนะ คะป๊อปคอร์น1ถุงแล้วก็น้ำ2แก้วนะคะ นี่เขาเนี่ยให้แก้วหนึ่ง แล้วก็อีกแก้วหนึ่งใส่มาในแก้วนี้แล้วเป็นแก้วอันนี้ให้เลยนะคะแถมมาให้เลยนะคะความจริงจะซื้อแก้วแหละแต่เขาแถมน้ำ <laughs> นะคะ390 บาทนะคะเลิศมากลายน่ารักอีกแล้วนะคะจับคู่กันกับเมื่อกี้ดูดีมากทีเดียว นะคะ อีกรอบย้ำอีกรอบนะคะ390 บาทนะคะ ได้ป๊อปคอร์น1นะคะน้ำได้2แก้วนะคะแล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ เลิศ นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งเซตที่เป็น bucket แล้วก็เซตที่เป็นแก้วนะคะ ซื้อได้ที่ Major ทุกสาขา นะคะ วันนี้ไปก่อนละทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยจัง <laughs> แค่2เซตทำไมฉันรู้สึกเป็นการ preview ที่เหนื่อยมาก นะคะ วันนี้ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย